สวัสดีค่ะ กระต่ายนะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานออฟฟิศ สิบสี่ วันใช่ไหม วันนี้รู้สึกว่าปกติมากทั้งที่ไหมยังไม่ได้ออกจากรูจมูกด้วยซ้ำทำไมถึงอยากแก้หรอ คือจะบอกก่อนว่าตอนนั้นมีความมั่นใจกับตัวเองมากว่าตัวเองสวยและสวยจริง แต่คุยงานกับใครไม่ได้เลย เพราะไม่มีใครอยากคุยด้วย
ไม่มีใครอยากคุยด้วย
คืออะไรรู้ไหม หน้าเหวี่ยงมากค่ะแม่ หลังทำถามว่าเจ็บมากไหม ก็คือเจ็บปกติเหมือนแผลทั่วไป แต่ไม่ได้เจ็บแบบว่าฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันแบบแอนตี้ศัลยกรรมแน่นอนคือไม่เลยค่ะ ขอบอก มั่นใจในระดับไหนหลังจากทำทรงนี้ใช่ไหม คือบอกเลยว่ามั่นใจมาก แต่ก่อนอื่นนะติดคำนิดนึง เสื้อผ้าต้องเปลี่ยนนะ จากเดิมดุ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาเป็นสาวหวานแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่ต้องการจะแก้แล้วเกิดความกังวลว่าแก้มันแล้วจะดีหรือจะสวยหรือจะยังไงไหม ก็คือบอกเลยว่าสำหรับการมาที่นี่คุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าหนึ่งทรงที่เหมาะกับใบหน้าเรามีอาจารย์หมอคอยดูให้ โง่เฮงทุกอย่างเรามีอาจารย์หมอดูให้ ดูเสร็จแล้วเข้าไปพบแพทย์ ทางแพทย์จะดูโครงใบหน้าของเราว่าเราเหมาะกับรูปหน้าไหน สิ่งที่เราต้องการจะเป็นใหม่ดาวิกาได้ไหม แต่ต้องดูเบ้าหน้าตัวเองก่อนนะ ถ้าได้ก็คือได้